สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามี Toyota Vellfire มาใช้บริการครับ ตามมาดูครับ Audison Voce ในชุดหลังครับ คันนี้ใช้ DSP ถึง 2 เครื่องเลยนะครับ โดย Bit 1 HD จะคุมชุดหน้าครับ Bit 1 จะคุมชุดหลังครับ ระบบเสียงจะเป็นแบบ fiber optic ครับ และภายในครับ Audison Thesis Orchestra ครับ Orchestra ครับ เราจะรอ A-Pillar ครับ Orchestra ครับ amp จะเป็นของ Arc Audio แล้วก็ Mercury นะครับ กล้อง alpine ครับ ตัวนี้ครับกล้องดูภายในครับ ปรับจูนโดยสันติดจูนนะครับ และภาพนี้ครับ Audison APM ครับ Audison APM ครับ robot จูนเลยครับ เราใช้โหมด Competition เลยครับ แข่งขันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เสียงจุดสุดยอดขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ สักครู่เดียวครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือแผง amp ของเราครับ มี Mercury นะครับ แล้วก็ Arc Audio แล้วก็ Audison ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ processor โดย Bit 1 HD คุมชุดหน้านะครับ แล้วก็ Bit 1 ธรรมดาคุมชุดหลังนะครับ โอเคครับ DRC ตอนหลังก็จะอยู่อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดู DRC ตอนหน้าครับ ครับเราก็ใช้ตัวซ้ายสุดนะ APM ครับ ตัววิ่งเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เข้าเรียบร้อยครับ โอเค เวลาของ APM นะครับ โอเค สักครู่เดียวครับเราก็อยู่ใน Alphard Vellfire คันนี้มันเรียบร้อยครับ โหมด FIR ครับ
Since I've gone home, well, my body's been a mess,
ครับ Audison Orchestra ครับ
missed your
โอ้โห หล่อเสาสวยงามครับ
the way you like to dress.
เดี๋ยวไปลองฟังเสียงครับ สักครู่เดียวครับ
Come on over.
โอเคครับ ไปแนวเพลงไทยบ้างครับ
เฝ้าเพ้อละเมอ
โอ้โห
หลับตาฝันใจลอยถึงเธอ รอวันพบเจอ อยากหยอกเย้าเคล้าคลอคู่เคียง คิดถึงแต่เธอ เมื่อวันนั้นที่เธอได้มอบไมตรี เพียงเอ่ยวจี มีแต่ฉันอยู่กลางหัวใจ จากวันแรกที่เราพบกัน เธอกับฉันไม่เคยเหินห่ งกันไกล โอ้ตอนนี้เธออยู่ไหน ฉันโดยใจเธอ เฝ้าคิดถึงทั้งคืนทั้งวัน เหตุไฉนไม่มาสักที โปรดเถิดนะคนดี อย่าให้คลางแคลงหัวใจ
โอ้ THESIS ORCHESTRA ครับท่านผู้ชมครับ
จากวันแรกที่เราพบกัน
โอเคครับ โอ้โห โอ้โห โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับ งานคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Drsound อนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ